พระกษัตริย์ จักรีวงศ์ องค์ที่10ดุจน้ำทิพย์ ฟ้าประทาน ผ่านสวรรค์ พระบารมี เป็นเอกอเนกอนันต์ จอมราชัน ทิบดีเป็นสีไทย ขอพระองค์ ทรงเดช ปกเกศราช ขอพระบาทเป็นมิ่งขวัญ อันยิ่งใหญ่ ขอพระองค์ทรงเป็นศูนย์ รวมน้ำใจ ประสบนิกร ถวายชัย ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายธวัชชัยสวัสดิชัย ประธานศาลเจ้าโจซือถงลักเซีย และคณะกรรมการศาลเจ้า อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี